คือผมจะเสริมคำว่าพุทธเชิงแม่นะ คือระดับพวกเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย บางทีระดับพุทธเชิงพ่อเนี่ยมันเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ซึ่งมีต้นทุนนะ เหมือนกับเราพ้นวัยอ้อมอกแม่เลิกกินนมแล้ว แล้วพวกเราก็สามารถที่จะเดินได้เองนะ เอ่อรายละเอียดไม่ต้องเยอะ เรามีต้นทุนที่โตพอสมควรแล้ว แล้วก็มาเจอพระพุทธเจ้า ผมมองว่านี่คือแนวพุทธเชิงพ่อนะ ค่อนข้างจะพึ่งตัวเองได้แล้ว วิญญาณแม่ ในความแม่เนี่ยมันต้องลงรายละเอียดนะว่า เป็นวิญญาณที่เอาใจใส่นะ เอ่อ ไม่ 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าห่างเหินหรือว่ามีแต่คำสอนนะเนี่ย ผมเคยเล่านิทานให้ฟังหรือ เอ่อ ครอบครัวหนึ่งนะ พ่อแม่เนี่ยก็ถือศีลอะไรเคร่งครัดไปหมดอะนะ แต่ลูกชายเนี่ยออกไปเก่งมาเลกเกเรข้างนอกสองคนนะ พอกลับมาที่หน้าบ้านใช่ไหม เอ่อ คุณพ่อก็บอกว่า เอ้ยเนี่ยทำไมพ่อทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ย ทำไมเธอไม่ทำตัวอย่างเหมือนพ่อล่ะนะ ออกไปอยู่ข้างนอก เอ่อ พอพ่อว่าไปอย่างเงี้ย ไอ้ลูกคนโตก็ผมทำไม่ได้นี่ใช่ไหม มันคนเรามันจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะ พ่อก็จะเอามาตรฐานของพ่อไปวัดอย่างเงี้ย สุดท้ายลูกคนแรกก็กลับมาก็กลับเข้าบ้านไม่ได้ก็เลยจากไปนะ ผ่านไปอีกหลายวันลูกคนที่สองก็กลับมา ก็เหมือนกันนะว่าจะกลับมาบ้านมากินข้าวมาพักผ่อน พ่อก็บียืนเท้าสะเอวอยู่หน้าบ้าน เนี่ยไอ้ลูกคนโตเนี่ยเพิ่งกลับไปเมื่อไม่นานมาเนี้ยตอนนี้เองจะกลับมาอีกแล้ว ทำไมล่ะไม่เอาอย่างพ่อก็คือใช้สูตรเดิมอ่ะใช้สูตรเอ่อความเข้มข้นของหลักการอะไรต่างในสังคมซึ่งมีอยู่ แต่คนบางคนมันทำไม่ได้ไงใช่ไหมมันต้องใช้อีกสูตรหนึ่งใช่ไหมครับ เหมือนกับหยินหยางเหมือนกับเอ่อร้อนเย็นเหมือนกับทฤษฎีเหมือนศิลปะศาสตร์ใช้เอาแต่ศาสตร์อย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องใช้ศิลปะด้วยใช่ไหมครับ มีความโอบอ้อมอารีเข้าไปดูแลใจใส่ซึ่งมันก็คือความอ่อนโยนมันก็คือสำหรับคนบางคนนะเขาต้องการอย่างนั้นนะคือเหล็กเนี่ยเหล็กเนี่ยถ้าเกิดเอาเหล็กไปกระทบมันไปตีมันอย่างเดียวมันก็ไปไม่รอดเหมือนกันบางทีก็ต้องใช้ความอ่อนโยนใช้มันก็มันก็นุ่มเหมือนพอคนที่สองกลับมาที่บ้านนะแม่นั่งอยู่ข้างๆก็บอกพ่อพ่อขบวนท่าที่พ่อใช้ไปกับลูกคนโตเนี่ยมันยังไม่กลับมาเลยนะเอาลองใช้ขบวนแม่มากบ้างดีกว่านะแม่ก็บอกเอาพ่อไปยืนข้างๆไปดูดูฝีมือแม่บ้าง <laughs> แม่ก็บอกลูกแม่คิดถึงลูกนะมาเข้ามากินข้าวกับแม่ก่อนเห็นไหมเสร็จเลยเห็นไหมลูกก็เข้ามาแม่ก็พาไปทำอาหารพาไปกินข้าวระหว่างนั้นก็คุยไปการเอาใจใส่ดูแลเนี่ยมันมันไม่ใช่เอาแต่พูดไม่ได้เอาแต่สอนนะมันต้องเอาใจใส่ดูแลเอ่ออะไรอ่ะเอ่อคุกคลีอ่ะนะซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะศาสตร์ของความเป็นแม่ไงความอบอุ่นน่ะใช่ไหมครับพอกินข้าวไปลูกก็เริ่มซาบซึ้งละก็จะเล่าวิถีชีวิตแม่เล่าแล้วแม่ก็เดี๋ยวหายหายไปหายหายไปพักหนึ่งพอลูกกินข้าวเสร็จลูกจะคุยกับแม่แม่โอ้ยลูกอย่าอย่าเพิ่งคุยเลยลูกออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเออทำงานหนักมามากเลยแม่ระหว่างที่ลูกกินข้าวอยู่เนี่ยแม่ไปต้มน้ำร้อน ให้ลูกไปอาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวมีเวลาเราค่อยมาคุยกัน โอ้โหลูกยิ่งประทับใจเลยนะกูเนี่ยไม่เคยคิดถึงพ่อถึงแม่เลยเลยนะกลับมาถึงบ้านแม่ทำกับข้าวให้กินอยู่เนี่ยแม่ยังไปต้มน้ำร้อนเตรียมอาหารเตรียมน้ำให้อาบอีก อาบไปคนเราพอมันได้เวลาแล้วก็ได้ซาบซึ้งความประทับใจนะบางทีคนเรามันคิดได้เองนะไม่ต้องไปสอนอะไรมันมากหรอก พอสูตรสองอาบน้ำไปด้วยออกมาเสร็จแม่ผมอยากจะคุยแม่ผมอยากจะไปเล่าผมไปทำอะไรข้างนอกผมอยาก เอ่อก็คืออยากจะเล่าแม่บอกโอ้ยอย่าพึ่งเลยลูกมันดึกแล้วนะระหว่างที่ลูกอาบน้ำไปเนี่ย แม่ไปเปิดแอร์ปูเสื่อ ปูที่นอนให้ลูกนอนละไปลูกไปนอนก่อน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกับแม่กันละกันเห็นไหมโดนเข้าไปสามขบวนท่าให้กินข้าวให้อาบน้ำให้นอน สามขบวนท่าเขาเรียกว่าพุทธกำลังพุทธกำลังสามอ่ะอ่ากำลังพ่อนะบางทีมันได้แต่พูดได้แต่ทำให้ดูใช่ไหมครับ ต้องมาเจอขบวนแม่แม่คือการเอาใจใส่การดูแล เอ่อสามารถที่จะ ยอมต่อสายยาวสายป่านยาว ลูกบางคนก็ต้องการวิธีอย่างนี้ผมผมเอ่อ ก็คือคนพ่อเป็นแม่ต้องรู้ว่าอะไรควรทำพอเหมาะ สมดุลอยู่ตรงไหนเนี่ย